นี่คุณพ่อ
อืม
น้องขวัญ
อืม
พี่ฟ้า แล้วนี่คุณแม่ค่ะ
อืมพี่ฟ้านี่เป็นคนในครอบครัวของเราด้วยเหรอคะ
ค่ะ พี่ฟ้าบอกให้วาดค่ะ
อืม
และให้วาดคุณแม่นอนพักอยู่ไกลๆ
ขวัญคะ แม่จะแข็งแรงแล้วนะ แม่จะไม่ต้องนอนไกลๆแบบนี้แล้ว
คุณแม่ คุณแม่จะไม่ตายแล้วใช่ไหมคะ
น้องขวัญ ทำไมพูดแบบนี้ล่ะลูก
น้องขวัญคะ ใครเป็นคนบอกเหรอลูกว่าแม่จะตายอะ
พี่ฟ้าค่ะ พี่ฟ้าบอกน้องขวัญ
ตอนนี้ครอบครัวของเราเนี่ยมีใครบ้างคะ หืม มีคุณแม่ คุณพ่อ คุณยายออน
คุณยายออน
น้าเอม สี่คนนี้นะลูก รักและหวังดีกับหนูมากที่สุด ส่วนพี่ฟ้า หนูรู้จักเขาช้าที่สุด ถูกไหมคะ งั้นน้องขวัญ ก็เชื่อฟังพี่ฟ้าได้น้อยกว่าใครๆ